สุดท้ายจิตใต้สำนึกเรากับบาร์โค้ดจิตใต้สำนึกของตัวเองก็พาไปเรียน เรื่องอักขระจักรวาลอาซาทรูอีกนะครับ ก็ เรียนหนักพอสมควร นะประมาณเนี่ยสองสามเดือนแล้ววันหนึ่งก็สองถึงสี่ชั่วโมง ทุกวันทุกคืนเพราะส่วนใหญ่ก็จะเรียน ฝึกช่วงกลางคืนเพราะมันเงียบดีก่อนนอนก็จะนอนตีหนึ่งตีสองมาสองสามเดือนแล้วนะครับ จนตกผลึก ถามว่า ช่ำชองเลยไหมก็ยังไม่ได้ถึงขนาดช่ำชองเลย แต่ ชัดเจนแล้วตกผลึกแล้วมั่นใจแน่นอน <laughs> ก็เลย ทำเข้าสู่กระบวนการของการปวารปวารณาตน กับ ศาสตร์ อาซาทรูนี้ นะครับว่าเราก็จะปฏิบัติตาม กฎกติกาของศาสตร์นี้ อย่าง อย่าง ให้ครบที่สุด <laughs> ไม่อยากได้ว่าไม่อยากจะตึงมากนะก็อยากให้ครบที่สุดเพราะว่ามันก็เป็นศาสตร์ที่เก่าแก่มาประมาณ สองพันสองร้อย กว่าปีนะครับหลังหลังหลังจากศาสนาพุทธไม่เท่าไหร่ เนาะมันก็เป็นศาสตร์ที่ มหัศจรรย์ศาสตร์หนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณมนุษย์เกี่ยวกับฮิวแมนต่างๆเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของมนุษย์นี่แหละครับ แล้วก็เป็นศาสตร์ที่มาจากยุโรปเหนือ เนาะแล้วก็ได้ได้ ได้สืบทอดกันมายาวนานมากกว่า สองพันสองร้อย กว่าปี หลังศาสนาพุทธนิดหน่อย เป็นศาสตร์ที่ถูกกลืนกินและถูก ทำให้สาบสูญไปเป็นช่วงหนึ่งและตอนนี้ก็ ฝรั่งอ่ะนิยมมากเลย ที่จะฝึกกันนะครับคนไทยก็ฝึกกันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการทำนายแต่อาจารย์ไม่ได้ไปเน้นการทำนาย อาจารย์เน้นทางเรื่องพิธีกรรมมากกว่า <laughs> ชอบมูนิดๆก็มาอาจจะไม่ชอบเป็นนักพยากรณ์ไง อาจารย์ก็มาตั้งเรื่องของพิธีกรรมมากกว่าแล้วก็การผูกอักขระต่างๆซึ่งซึ่ง ตรงจริตเรามากเลย นะครับตรงจริตเรามากเลยก็ได้ค้นคว้ามาแล้วก็ทำมาจน ค่อนข้างจะถึงจุดที่ว่า ชำนาญนะครับศาสตร์นี้ ศาสตร์อักขระจักรวาลอาซาทรูเนี้ยนะครับเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย โอ้ยาวมากเล่ายังไงก็ไม่ก็ก็จะจบเนาะไม่จบหรอกยาวนะครับเพียงแต่บอกว่า มันเป็น มันเป็นการล่วงรู้ความลับอีกแบบหนึ่งไม่เกี่ยวกับ บาร์โค้ดจิตใต้สำนึกนะครับไม่เกี่ยวกับรหัสจิตวิญญาณเนาะของเราอันนี้ห้าศาสตร์ที่แยกกันไปแล้วอันนี้เป็นศาสตร์ที่โดดเด่นของเขาเลย นะ ก็ต้องใช้วันเดือนปีเกิดเหมือนกันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ในการเอามาถอดรหัส พอถอดออกมาปั๊บมันก็จะเป็น อักขระ ที่เก่าแก่มากๆนะครับในอักขระเนี้ยมันก็จะบ่งบอกถึงว่าเรามีพรสวรรค์อะไร และเรามีพลัง อำนาจที่ซ่อนอยู่ในตัวยังไง เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้นำมาใช้แบบสมบูรณ์ และในอักขระพวกนี้มันก็จะมีพลังของธาตุต่างๆเข้าไปด้วยซึ่ง มันเป็นศาสตร์ของ ชาวยุโรปไม่ใช่ของทางตะวันออกทางเอเชียอย่างเรานะครับมันก็เลยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใหม่มากสำหรับคนไทยนะแล้วก็เป็นใหม่มากสำหรับพวกเราด้วยแหละนะแต่สำหรับอาจารย์ก็ถือว่า รู้มาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วเพิ่งจะเข้ามาเมืองไทยฝรั่งเนี่ยเขาก็เป็นแบบในมุมมุมแบบ ส่วนตัวไม่ค่อยเปิดเผยกันมานานมากแล้วนะครับก็สืบต่อมา นั่นแหละคืออักขระจักรวาลอาซาทรูนะแล้วก็ แล้วก็ดีมากพออาจารย์เรียนอาจารย์ก็ ก็ต้องจัดสรรแล้วก็เลือกแรกลงมือทำอย่างชัดเจนอาจารย์บอกแล้วว่าทำอะไรก็ต้องชัดเจนใช่ไหมเออพวกเราก็ก็ต้องฝึกกันแบบนี้นะมันถึงจะได้ผลลัพธ์นะครับ แล้วก็คือว่า เราก็จะรู้ว่าเรามีพรสวรรค์อะไรแล้วนำไปใช้อะไรได้กับชีวิต นะครับเนาะนั่นแหละครับก็เหมือนกับ เหมือนกับว่า เราไม่รู้ว่าเราว่ายน้ำเก่งจนกระทั่งเราได้ไปฝึกว่ายน้ำจนมีคนบอกว่าเฮ้ยเธอเนี่ยมีพรสวรรค์ในการว่ายน้ำนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือแบบ ไม่เคยร้องเพลงไม่คิดว่าตัวเองจะร้องเพลงเพราะ และก็มารู้ทีหลังว่าเฮ้ยฉันร้องเพลงเพราะมีแต่คนบอกฉันร้องเพลงเพราะ อะไรแบบนี้ครับแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราเรามีเรามีพรสวรรค์อะไรกับตัวเรา แต่ละคนไม่เหมือนกันข้ออันนี้ดีข้อดีมากๆเลย ยกตัวอย่างเช่นอาจารย์เนี่ย อาจารย์ก็ไม่รู้ตอนที่อาจารย์ไม่ได้ค้นคว้าแล้วก็เรียนกับครูบาอาจารย์กับฝรั่งด้วยนะ ว่า เรามีพรสวรรค์อะไร พอตัดสินใจมาเส้นทางนี้ด้วย รหัสของอาจารย์มันก็จะบอกว่าอาจารย์มีพรสวรรค์เรื่อง ความสุขความสำเร็จภายใน อาจารย์มีพรสวรรค์เรื่องการเฉลิมฉลองอาจารย์มีพรสวรรค์เรื่องการปกป้องและทำลายล้างเห็นนะอะไรแบบนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่าเรามีพลังของการปกป้องและการทำลายล้างอยู่ในตัวนะ แล้วเราก็ไม่รู้เรามีเรามีพรสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องการเฉลิมฉลองความสุขและความสำเร็จ อย่างเงี้ยครับเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนแต่ก็เคยคิดแวบๆว่าเออเราก็เป็นคนทำอะไรก็มีความสุขตลอดเนาะแล้วก็ทำแล้วก็สำเร็จตลอดเวลาเลยแต่มันใช้เวลานานพอสมควร เพราะว่า เราไม่รู้ว่าการเปิด พลัง พรสวรรค์ให้มันทำงานได้เนี่ย มันทำยังไงก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ เอาพูดตามตรงอาจารย์ก็เพิ่งรู้นะ <laughs> จริงๆแล้วก็แล้วก็อาจารย์ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการภาวนาตัวแล้วก็ เข้าสู่กระบวนการของการ ทำตามพิธีกรรมของเขาเหมือนกัน ซึ่งอาจารย์จะอยู่ในโหมดที่ ที่ไม่ใช่เป็นคนที่รับ อักขระ แล้วก็เอาไปใช้อาจารย์อยู่ในขั้นของการเรียนรู้พิธีกรรม อาจารย์อยู่ในกระบวนการของการ เรียนเลยเรียนศาสตร์นี้เลย นะครับก็เลยกฎจะเยอะนิดนึงไม่เหมือนกับคนที่ต้องการมีอักขระไปใช้ นะ ก็เหมือนกับ อาจารย์เป็นเจ้าพิธีแล้วกัน <laughs> รู้สึกไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้ยังไงอาจจะใช้คำว่าอาจารย์เป็นเจ้าพิธีดีกว่าสำหรับศาสตร์นี้เพื่อจะการ เปิดอักขระภูมิอักขระจักรวาลให้คุณเพื่อให้มันเหมือนคล้ายๆยันแต่เป็นแบบฝรั่งนะเพื่อจะให้พลังงาน ของ พรสวรรค์ของคุณเนี่ยทำงาน นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> เออ